บอกเป็นเลขอิหยัง
<laughs> เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเก็บขากล้องกัน มันจะตำ
เห็นสาม
นะ
378
เห็นสามเห็นเจ็ด เจ็ดกับปันสอง
เสร็จละ
เอาชี้ให้เพิ่นเบิ่ง
นี่สองสองมาหามานี่นะ
อือฮึ
เลขสามเมืองเกิงนั่น
นี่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 สาม
ไหน
นี่เลขสามนี่เลขเจ็ดนี่เลขแปด
เลขสาม
อืม เลข3เลข7เลข8
แบ่งท่า แบ่งท่า
เอาแป้งทาบ่
แบ่งท่าแล้วก็ลูบลูบลูบอีกทีนึง
<laughs>
ไม่เห็นกึ่งนี่ด้วยสามหันทียังมัดเจ็ด
อืม อืม
สามก็ได้แปดก็ได้
กับหันที แปดแต่บ่ได้แล้ว
นะ
บ่ได้สาม
อืม
สามเนาะ
มันงับมานี่เนาะ
สาม
นี่มันเป็นเจ็ดเจ็ดหางมานี่
แล้วก็ขีดออกมาเหมือนเจ็ดเหมือนสอง
เออ 7นี่ 7เห็นงามอยู่ 7 เห็นงามอยู่
นี่เจ็ดนี่นี่นี่ แล้วก็นี่แปดอยู่นี่นี่
8 อืม
นี่นี่แปดอยู่นี่
แม่นบ่ 8มัน
แปด
อืม
นี่นี่นี่แปดอยู่นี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 ่
แมนน่ะ เออ แมนแมนแปดสาม
เอา
แล้วก็ค่ะ
บัดเบิ่งในกล้องก็เห็น8ตัวนี้เด้
วะ
นี่8ตัวนี้อืม
เอออันนี้ก็คือแปดเด้อ
อันนี้7
อันดำๆมันน่ะเบิ่งบ่ออก
เอ๋อ
อืม
นี่เจ็ดมันอยู่นี่นะ
นี่
อยู่นี่อยู่ล่าง
7อยู่นั่นบ่
อยู่นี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 ่
โอ้นั่น 7ก็ชัดอยู่ 7เออชัดชัดชัดดำๆมาเนาะอืม
นี่ นี่เจ็ดอยู่นี่
เปลี่ยน
<laughs> เออ หลายคนอืม อืม
นี่
เออ
อันนี้หันเจ็ดหันทีนี่นะ
เออ
นี่สามนะนี่เจ็ด
เออ 7
นี่ละนี่แปดนะนี่นะนี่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 แปดนี่
8 โอ้ 837เป็นบ่
แม่น
ถ้าว่าเขาจะเอาตรงบน378
378โอ้
อันนี้มันป้าก่อนนะ
อ่า
ป้าก่อนนี่ที่หลัง
เออโอ้ปะทีหลัง
แล้วก็นี่ฮะอันนี้กับไอ้ยานี่ฮะ
อืม อืม
เนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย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 ในความเลย
เดี๋ยวอย่าเฝ้าหมุน
อันนี้71อ่ะ
อืม อ่ะ
เนี่ยเนี่ยนี่ 71
อ๋อ 71
นี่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 หันก็
อื ม แม่นอีหลีครับ FC ครับ
แม่นก็
แม่นอีหลีครับ
แม่นโยนก็
71นี่แม่นอีหลีอืม ครับ
71แล้วก็จะในห้อง
378นะ อืม อืม อืม
อันนี้มันจะ25ก็
เออ
นี่
อืม
นี่ฮะ นี่ฮะ
คือหลายตัวเทียบบัดนี้
น่ะ
ดำ
อืม
แต่ได้แต่ว่านะ
เอา738
738
กับ71เนาะอันนี้คือ91เถอะสินี่
นี่ผมหันได้ไปลมหัน
7ตัวนี้
ลมหัน
27นี่
เพิ่นเอามาจากกาญจนบุรีเขามาถวาย จ้ะ
เพิ่นมาถวายเมื่อกี้บ่
เอามาถวายแล้วเขาก็มาปลูกเอามะพร้าวนี่มาถวายมะพร้าวแป้น
อืม อืม
หันนี่ทียังนักเลย
อืม
นี่
อืมตัวนั้น
378
378เอา
หันที่
มานั่นละอันนี้
378 ชัดเจนนะครับ FC ครับ
มีธูปยังแค่มาปัก
อันนี้จะ 71 75คนนี่นี่เด็กเจ็ด
อืม นี่
เออ91เห็นบ่
อืมอันนี้ชัดเจนเลย อันนี้ชัดเจนเลยนี่
91ก็ได้61ก็ได้
อืมอืมอืม ชัดเจนเลย
นี่ฝาขวดมันเนี่ย
นี่ฝาขวดนี่
แน่นอน
แน่นอนนี่ว่าได้แปลยาก
ได้แปลง 91
อืม
น้ำมนต์
น้ำมันต์ในฝาขวด
มันนี่มันไปแปลมันหันเนาะ
อืม
มันหันที่ว่า3
แต่มันนั่งงามแต่
3
ตัวนี้ก็
ว่าข้าวหน่วยนี่มันนั่งลูก
378
มันนั่งเอาแป้งมาด้วยเอาแป้งข้าง
แล้วก็
78แล้วก็71
71
7นี่หนึ่งวันนี้มันจะยังหัวนี่หันที่
เออ 7 เอ อเห็
นี่
นสามตัวคือ378กับ 71
37 71 378
โอ้ครับ
ทันทีเลยนะ
378กับ71นะครับเนาะ อืม
เด็กแต่พอเด็ก
ผมก็ลงไปแล้วเนาะ
อยู่ไส
ข้างล่างก็มีนะเออ
พุ่นน่ะ ว่ามันนั่นนั่น
ไปให้มา
คนนั้นคือบ่แม่นนั่นเดี๋ยวบ่บัตรที่บ่แม่นติ
เหมือนวัดมันจะเป็นแบบพวกทอผ้าทออย่างนี้
อืม อืม
อันนั้นพวก
นะ
อ๋อคนจะเป็นของเก่า
นอก
อืมทอผ้า
อืม
นี่หันก็ไอ้ไข่
อืมอืมเนาะอืม
ไอ้ เห็นคำ
อืม
อันนี้
ทางออกเนาะครับเนาะ FC ก็สิมี คุ้มจองโคมตุงวัดศรีมงคลครับ FC ครับ ครับ ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ออกนั่นนี้เนาะครับเนาะเป็นลมเย็นเป็นโคมเพิ่นเอามาห้อยมาแขวนไว้ครับ FC ครับ ห้อยมาแขวนไว้แล้วก็ มาชมมึงชม ด้านในนะครับเนาะว่าเพิ่นมีอย่างเนี้ยเพิ่นมีหลากหลายการเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ FC วัดก๋งสุขใจได้บุญ FC ครับ วัดก๋งสุขใจได้บุญครับเนาะ ทำบุญกุศล เมื่อนี้ทำบุญอย่างจุใจ นะครับ FC ครับ บรรยากาศนะครับเนาะเฮาออกไป เพิ่นก็ขายของนะตามครับ FC โอ้มองหนีบ่ทันเข้าไปครับ FC ครับ พอเข้าไปกราบไหว้ก่อนนะครับเนาะ โอ้ครับ FC เอา ครับเด้อ อนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อครับ FC ครับ อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเนาะครับเนาะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여 행을 생각 했 었 는 데
พ่อไสวก็สิขอทำบุญอีกนะครับเนาะ FC ทำบุญก่อนสิออกสิทำก่อนสิเข้ามาก็ทำ
네가 좋 아 하던
ออกไปก็ทำขอทำบุญ ให้ครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
선물을 준비했겠 지.
ทำบุญให้ครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
너 를 상
อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกัน
근데 왜 이런
บุญนั่นบ่มีไผปันแจกมันบ่แหกแบ่งได้คือไม้ผ่ากลางเพิ่นว่านะครับเนาะ คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาคุณเพิ่นบ่กินอนุโมทนาสาธุบุญเอาพร้อมๆกันกับพ่อไสวพารวยเลยครับเด้อ ค่ะขอ ทำบุญ มอบบุญกุศลให้กับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมาทำบุญมื้อนี้ครับ FC ครับ
잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
อดีตชาติก็ดี
말은 해줘야 하는데
เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์
내 맘 변하지 않았다 고
สรรพสัตว์ทั้งหลายที่รู้จักก็ดี
모든 게 오해야. 내 얘기를 들어주길 바래.
อิมินาปุญญกัมเม ณกุศลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำ จงเป็นปัจจัยต่อการ
어쩌 다 넌
บรรลุมรรคผล
왜 이 렇게
นิพพาน และหากตราบใด
된 건 지
ที่ยังได้ไม่บรรลุผลนิพพาน
너를 기 억하 면 난 가 슴이
ขอ ให้เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ
어쩌다 넌
ไม่เป็นผู้สับสนในทางโลก
이 렇게 잊 혀진다 면
ขอให้ ผู้มีปัญญาในทางธรรม
다 신 사 랑 할 수 없을 것 같아.
ไม่ว่าจะเกิดในภพ ชาติใด
어쩌 다 넌 나
มี ทั้งกำลังทรัพย์และกำลังมีปัญญาไม่กลัวความยากจน
왜 이 렇 게 된 건 지
มีสัมมาทิฏฐิที่ตรงต่อธรรมมีรัตนตรัย
시 간이 지날 수 록 네 가 보 고 싶어 어
บ้านที่ มาร
쩌다 넌
นอกและมารในขอให้มีสติปัญญาชัดเจนแจ่มใสไม่เป็นผู้ยากจนใดๆความลำบากใจใดๆ
이렇 게 잊혀 진다 면 다 신 사 랑 할 수 없을 것 같 아.
จงสำเร็จจงสำเร็จ จงสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกประการ เทอญสาธุ ครับ FC ครับบัดนี้พ่อไสวก็ทำบุญทางออกแล้วครับเนาะอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมกันนะครับเด้อ FC ครับ ครับ FC ครับวันนี้ก็ ถึงเวลาอันเหมาะสมควรแล้ว ส่วนตัวเลขที่ได้อยู่ที่วัดก๋งเนาะครับเนาะ มีผู้เห็นตัวเลขอยู่บักพร้าวนะครับเนาะเพิ่นบอกว่า378ครับ FC ครับ แล้วก็เห็น อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็ฟังในคลิปด้วยครับเด้อพ่อไสวกับสิลงฟังไปกับสิลงเป็นตัวเลขขึ้นให้นะครับเนาะส่วนตัวเลขที่พ่อไสวได้มื้อนี้นะครับเนาะ มาจาก ธนบัตร ที่หลวงปู่เพิ่นให้ใส่มือแล้วก็เอามือให้คือ75ครับแล้วอยู่บนหัว เพิ่นหันคือ23แต่ว่าตัวเลขที่ได้ อยู่ ขวดน้ำมนต์เพิ่นนะครับเด้อเพิ่นเขียนไว้คือ91ครับ FC ครับ91นะครับเนาะเห็นชัดเจน นะครับ FC เป็นเลข91นะครับเนาะอยู่ฝาขวดน้ำมนต์พ่อไสวอธิษฐานแล้วก็หลับตาหยิบเอานะครับเด้อได้ตัวนี้แต่ว่าอย่าลืมนะครับนะ FC ก็กลับเป็น16ได้นะครับเด้อ16ได้แล้วก็19ได้ครับ91 61นะครับเด้อ FC แต่เลขลักษณะนี้เป็นเลข91นะครับเนาะเฮาก็หมุนกลับไปกลับมาเอาครับ FC ครับ อันนี้คือตัวเลขที่เห็นชัดเจนที่ได้จาก ฝาคันน้ำมนต์เพิ่นเขียนไว้แล้วแต่พระพุทธสิหยิบได้อันไหนนะครับเด้อพ่อไสวก็เลยหยิบตาอธิษฐานจิตเอาไว้ว่าขอ2ตัวให้กับ FC ทุกท่านนะครับเด้อขอ2ตัวให้กับ FC ทุกท่านเอาแค่2ตัวท่านบ่เอา3ตัวครับ FC ครับก็เลยได้91มานะครับเนาะ FC ก็ ขึ้นบนลงล่างน้ำเด้อครับเด้อ FC ครับ6116น้ำครับ FC นะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้ขอให้ FC ของพ่อไสวทุกคนทุกคนจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะ มื้อนี้ ก็สิได้เดินทางกลับไปเชียงราย เฮ้ยประแมนครับกลับไปน่านครับ FC โอ้ยขอโทษขอไปนะครับ <laughs> <laughs> ลืมเนาะครับเนาะกลับไปน่านครับไปพักผ่อนเพราะว่ากะสิค่ำแล้วโซสิเดินข้างกลับกะสิไปอีกหลายสองที่อยู่ครับ FC ครับขอขอบคุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปเนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ